ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา
มูลนิธิร่วมการกุศลสมุทรปราการ ผู้บังคับหนึ่งสมจิตาศาสตราจารย์จุฬามูลนิธิ
ทำ เอ่อ ห้าสดับเอ้ยห้าสดับ ห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ
พัฒนา และคณะศิลปินแรก
คลิปเอ้ยไม่ใช่คลิปที่แล้วนะคะ
จากนั้นทรงฟังการพิธีเปิดสมาคม
ของช่องมิเกลเกลเอ้ยช่องมิเกล
ประกอบด้วยนางสาวพรทิพย์สุขสวรรค์ สว
เกลวลินภูษาทองนะคะ
สมาคมสตรีอาสาพัฒนาจังหวัดเพชรบุรี
เกลเกลกับไอซี่อะไรนั่นแหละค่ะ
และสมาคมการพัฒนาผู้ประกอบการชุมชนจันทบุรี
ก็ไม่ค่อยรู้นะคะ เขา
ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพ
เขาทำห้าสกุชชี่เอ้ยห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะแล้วเราก็จะมา
และสมาคมกุศลสมุทรพัฒนาสมาคมกุศลสมุทรมูลนิธิ
ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ห้าอันดับสกุชชี่ที่ slow นะคะ
ในพระบรมราโชวาทประกอบ
ค่ะ คือคลิปนั้นเราก็ไปด้วยเนาะ
เนื่องในโอกาสวัน โลก และพระราชพิธี
เนาะแต่ละว่าเราจะมาทำใหม่นะคะเพื่อความชัดเจนค่ะ
สมเด็จพระราช สานในเขตเทศบาลนครเพชรบุรี
ค่ะเราจะทำห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบก่อนนะคะ
โดยในพิธีพระราชทานพระ
อันดับที่
ต้นสน
ไปเลยค่ะ
ที่หนึ่งส่วนที่สองและส่วนที่สามส่วนบริษัทบ้านกลาง
ไม่เห็นหรอคะ อันดับที่สี่นะคะ
ที่ส
ก็จะเป็น เอ้ย อันดับที่ห้านะคะ
ที่จังหวัด
ก็จะเป็น
จะนั้น
นี่ค่ะ
ตั้ง
ใช่ไหม
ความมั่นใจใช้สอยที่บ้าน
ใช่ เอ้ยไม่ใช่
สถานที่ความเป็นกอง
หนึ่งสองสาม
ที่ ที่สอง
ห้า
พิจารณา
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นของโฮมเมดค่ะ เราทำเองนะคะ เป็นรูปหัวใจค่ะ
กองท่าเรือของจังหวัดเป็นเจ้าภาพ
เห็นไหมคะ
บำเพ็ญกุศล
ไม่ค่อยสโลว์นะคะ
อา
อันนี้ทากาวน้อยไปนะคะ
การ
ไม่ค่อยสโลว์ค่ะ ชอบมาก
วัดเท
อันดับที่ห้า ต่อไปอันดับที่สี่นะคะ
ที่ได้
นี่ค่ะ เป็นแพนด้าบันของโฮมเมดนะคะ เราทำเองค่ะ
วัดด้วยพิธี
สโลว์อยู่นะคะ
โดยสมาคมดังกล่าว
เห็นไหม กลิ่นหอมมาก
อาทิ
นะคะ
สมาคมสงเคราะห์เวลาหรือพุทธสรร
โอเค
สมาคม
ต่อไปนะคะ อันดับนี่ค่ะ
สมาคมการกุศล
เป็นบันหน้าตลกนะคะ อันดับสามค่ะ
ครอบครัวพลตำรวจ
ต้องสโลว์นะ
ครอบครัวร้อยตรีชยโยชัยประภา
ไม่มีตำหนิค่ะ
ครองชวลิตคณะนางสาวนิชารัตน์
ไม่เคยได้เล่นเลยนะคะ เอ้ย เคยได้เล่น แต่ว่าไม่เคย ไม่ค่อยได้แกะออกมานะคะ ก็จะมีตำหนิก็จะมีแค่ประมาณเนี้ยค่ะ
และเวลา สิบเก้านาฬิกา
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ชาติ
ค่ะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สองค่ะ ก็จะเป็นเอ่อบัน
เป็นเจ้าภาพ
นี่นะคะ
สมเด็จพระ
เหมือน บันหมีค่ะ เราทำเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะเขียนว่า P E N G smile ค่ะ นุ่มสโลว์อยู่นะ
และธนาคาร
เห็นไหมนุ่มอยู่
ได้
สโลว์เราชอบ ใหญ่ด้วย บิ๊กด้วย ต่อไปนะคะ อันดับแรกค่ะ นี่นะคะ เป็นบัน ใครที่เป็นเพื่อนเรานะคะ ที่เรียนพิเศษนะคะ ก็จะรู้นะคะว่าเราเรียกว่าบันชาเขียว นี่นะคะ แกะพัสดุมานะคะ ขีดนี้เลย โอ้โห ทำไงอ่ะ เราก็เลยขีดตรงนี้ต่อไปนะคะ สโลว์ค่ะ ที่จริงเรามีสกุชชี่เยอะอยู่เนาะ แต่ว่า เอาปล่อยไปบางชิ้นแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คือแพ็กเกจของทั้งหมดค่ะ แพ็กเกจทั้งหมดของสกุชชี่เรานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีสี่แพ็กเกจนะคะ ค่ะ ต่อไปสกุชชี่ที่ slow ห้าอันดับสกุชชี่ที่ slow ไม่สามสกุชชี่อันดับที่ slow ไม่ใช่เหรอคะ
รวมทั้งประชาชนที่ไปกันหมู่คณะจากจังหวัดน่านขอนแก่นและพระนครศรีอยุธยา
เฮ้ยห้าอันดับสิห้าอันดับนะคะอันดับ
ที่กระทรวงมหาดไทยอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาในวันนี้
เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ slow
ตลอดจนประชาชนทั่วไป
นี่ก็ slow
ทั้งผู้สูงอายุผู้พิการ
นี่ก็
นักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมาก
slow ต่อไปอันนี้อันดับสอง
โดยทุกคนจะได้รับผ้าพระราชทาน
นะคะอันนี้อันดับหนึ่ง ส่วนอันนี้ไม่ slow เลยค่ะ
ซึ่งเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โอ้โห ค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ที่ประดิษฐานบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นที่ระลึก
เอเจ๊ เอเฮ
นอกจากนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดอาหารพระราชทาน
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เพื่อติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย